ต้องการทราบเรื่องอาการปวดท้องประจำเดือนแบบไหนอันตรายครับคุณหมอ อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ ในคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีอาการกันอยู่บ้างเป็นบางเดือนนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้นะคะ อาการปวดท้องประจำเดือนแบบไหนที่อันตรายและจะต้องระวังว่าจะเป็นโรคที่ต้องไปตรวจ โดยอาการปวดท้องประจำเดือนสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากเยื่อบุโพรงมดลูกสามารถสร้างสารโพสตาแกลนดินซึ่งหลั่งออกมาและทำให้เรามีอาการปวดท้องปวดประจำเดือนได้ แต่ถ้าหากมีอาการปวดมากผิดปกติ อันนี้อาจจะต้องดูนะคะว่ามีสาเหตุมาจากความผิดปกติใดๆของมดลูก หรือปีกมดลูกหรือรังไข่หรือเปล่านะคะ อาการอะไรบ้างที่จะบอกว่าปวดมากผิดปกติ อย่างเช่น หนึ่ง อาการปวดท้องที่ปวดรุนแรงขึ้นนะคะ จากที่เคยทานยาแค่เม็ดเดียว หรือว่ากินยาแค่วันสองวันแล้วหายปวด บางคนอาจจะรุนแรงขึ้น เช่น ทานยาแล้วไม่หายปวดนะคะ หรือจากที่ไม่เคยทานยาแล้วต้องทานยา ต้องทานยาที่มีความแรงมากขึ้น จำนวนเม็ดมากขึ้น อาการปวดท้องที่ปวดนานกว่าปกตินะคะ โดยทั่วไปเรามักจะปวดท้องกันในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกก่อนมีประจำเดือน หรือวันที่มีประจำเดือนวันแรกๆนะคะ และเมื่อหมดประจำเดือนแล้วก็จะหายปวด แต่ถ้าหากมีอาการปวดท้องประจำเดือน นอกช่วงที่เรามีประจำเดือนไปแล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังว่าจะมีความผิดปกติ อาการปวดท้องที่รุนแรงเฉียบพลันขึ้นมานะคะ จากที่ปวดเล็กน้อยและอยู่ดีๆปวดปวดท้องฉุกเฉิน หรือว่ามีอาการปวดกระทันหันขึ้นมา อาการปวดท้องที่มีอาการร่วมด้วย เช่น ภาวะไข้ อ่อนเพลีย ซีด หน้ามืด เป็นลม โรคที่เราควรจะต้องนึกถึงนะคะ อย่างเช่น เนื้องอกมดลูก โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ และภาวะการติดเชื้อในอุ้งเชิงกราน ซึ่งภาวะเหล่านี้เป็นความผิดปกติของมดลูก รังไข่ และก็ปีกมดลูก ซึ่งควรไปพบและปรึกษาสูตินรีแพทย์นะคะ เพื่อรับการรักษาและตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไปค่ะ